มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับผม ตัดอ้อยครับมื้อนี้ รถมาตัดอ้อยให้ครับ ตัดแปลงเดียวดอก เพราะว่าแปลงนี้สิรื้อต่อครับเนี่ย อ้อยงามเลยครับ แต่ว่าอยากห่างครับ อ้อยยาวประมาณ 3 เมตรแหละครับ รื้อต่อครับ อ้อยต่อ 3 นะครับเนี่ย 12 ไร่แปลงนี่ 12 ไร่ครับ ได้ไปพ่วงหนึ่งแล้วครับ ประมาณ 50 ตันครับนี่ เพราะว่าพ่วงมันใหญ่ รถคันนี้ นี่ก็ 20 กว่าครับนี่ 6 ล้อครับ 6 ล้อใหญ่ครับ บ่ขาด 22 23 ครับนี่ 6 ล้อคันนี้ 2 23 เป็นเท่าใด 70 กว่าครับ 70 กว่า ที่เหลือนี่ประมาณ 3 ตู้ 4 ตู้ครับ ที่เหลือประมาณ 4 ตู้ครับนี่ มันหกร่องรถนะครับ หกแถวรถ เพราะว่าอยู่นี่มัน 40 กว่าแถว นี่ก็สิเต็มแล้วครับนี่ อยู่ใกล้บ่ได้ครับ มันฝุ่นหลายไง ไปแล้วครับ ตรงใกล้กันแท้ อ้อยเหี่ยแล้ว แน็ก คุณแน็ก ไปเก็บรากให้ แล้วก็ตัดแล้วที่ออกไปหารถไถครับเนี่ย รถไถไถให้อยู่โนนแดงหนองผือครับ โนนแดงหนองผือ บ่มีคนเก็บอ้อยครับ มันก็ยากที่ละครับ คันมีคนเก็บอ้อยเขาบ่ได้มาเบิ่งเด้อครับเนี่ย แต่กันคนขับรถตัดฝีมือก็บ่มีปัญหาครับ แต่คนตัดบ่มีฝีมือนี่โอ้ย พ่อแม่เอ้ย ส่ำกันล่ะกับขี่รถเกี่ยวข้าวล่ะครับ บ่ขาดบ่เกินกันดอก อันคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม